สวัสดีครับ ยินดีแนะนำให้คุณผู้ฟังรู้จักกับรายการในบ้าน Podcast เพราะเรื่องในบ้านมีหลายอย่างที่ต้องคุยกัน
เรื่องในบ้านมีหลายอย่างที่ต้องคุยกัน
สวัสดีครับวันนี้ก็มีเรื่องที่จะมาพูดกันอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่ รับรองได้ว่าทุกครอบครัวทุกคู่รักนะครับ จะต้องพบเจอปัญหาเหล่านี้อย่างแน่นอน นั่นก็คือการทะเลาะกันนะครับ ซึ่งเป็นกิจกรรม เสริมสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวอีกอย่างหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับหลายๆครอบครัว เพราะว่า
ความสัมพันธ์อะไรคะร้าวฉานหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> ไม่ใช่ก็คือคนเราเนี่ยเวลาทะเลาะกันแล้วเนี่ยเวลาดีกันมันจะรักกันมากขึ้นนะครับเคยสังเกตไหม
อ๋อ
นั่นแหละ นั้นเราจะมาพูดกันว่าเวลาทะเลาะกันนะครับทำยังไง ทะเลาะกันแล้วเนี่ยจะไม่ให้บ้านแตก มันมีทริคมี วิธีการอยู่นะครับ ไม่ใช่ว่าจะทะเลาะสักแต่ว่าทะเลาะกันไปเรื่อยๆนะครับ มันมีทั้งศาสตร์และศิลป์ในการทะเลาะกันด้วยนะ
โอ้โฮขนาดนั้นด้วยเหรอ
เดี๋ยวเรามาพูดกันไปทีละข้อนะครับ มีทั้งหมด10ข้อนะครับ ข้อแรกเลยนะครับ เขาบอกว่าเวลาทะเลาะกันเนี่ยต้องไม่ต่อปากต่อคำกัน
อืม
เพราะว่าอะไรนะครับ เคยได้ยินไหมครับคำว่ารักยาวให้บั่นรักสั้นให้ต่อ เป็นคำโบราณที่เขาพูดกันมาว่าถ้ารักที่จะอยู่กันยาวๆนะครับ ก็อะไรที่มันเป็นคำพูดที่ไม่ดีคำพูดที่ไม่เหมาะสมก็ให้ตัดมันทิ้งซะนะครับ แล้วก็คำพูดไหนที่มันเป็นคำพูดที่หวานเพราะเสนาะหูก็
ค่ะ
พูดกันไปยาวๆ พูดกันไปนานๆนั่นแหละครับ
ค่ะ
มันจะทำให้การทะเลาะกันนะครับ มีระยะเวลาที่สั้นลง เพราะว่าเราไม่ได้ต่อปากต่อคำกัน
ใช่แล้วค่ะ ใช่
ข้อที่2นะครับ เขาบอกว่า ห้ามพูดว่าเลิกกันโดยเด็ดขาด
โอ้โฮอันนี้ยอดฮิตมากเลยค่ะเวลาที่ทะเลาะกันจะชอบพูดเลยก็เลิกกันไปเลยเลิกกันไปเลย
แน่จริงก็ไปจดทะเบียนหย่าสิ
ใช่
เจอกันที่หน้าอำเภอเลยนะ
พูดไปพูดมา แรกๆมันก็ไม่อะไรนะแต่ว่าพอนานๆครั้งไปคนรักเรามันก็เอือมระอาได้นะ
ใช่ เพราะว่า ได้ยินบ่อยๆเข้าบ่อยๆเข้า รับรองเลยว่าหลายๆคนเนี่ย อย่างน้อยก็ต้องมีความรู้สึกบ้าง
ใช่ค่ะ
นะครับ ข้อต่อไปนะครับ เขาบอกว่า อย่ารื้อความในอดีตมาพูดกัน
โอ้โฮอันนี้ อีกเหมือนกัน
ยอดฮิตเลยนะครับ
เหมือนเราสองคนเลยไหม
โอ้ ชัดเจนนะครับเมื่อก่อนเนี่ยนะครับ
<chuckles>
ชอบเอา
เรื่อง
อดีต
ใช่เรื่องแฟนเก่าอย่างเงี้ยมารื้อฟื้นเออ
สำคัญเลยนะครับ เรื่องแฟนเก่าเนี่ย มาลื้อฟื้น เอ้ย คนนั้นเขาดีอย่างนั้นอย่างนี้ เธอยังรักเขาอยู่ใช่ไหม
ใช่
เธอถึงทำตัวกับฉันแบบนี้โอ้โห่
<chuckles> ใช
รับรองเลยครับว่า น้ำซ้อหินนานวันยังกร่อน นับภาษาอะไรกับคำที่ยกข้อดีของคนเก่ามาพูดให้ฟังทุกวันทุกวัน มีที่ไหนจะไม่คิดถึงคนเก่าใช่ไหมครับ
เอ๊ะหรือคิดอยู่ตอนนี้
คิดก็ทำอะไรไม่ได้แล้วล่ะ <laughs> นะครับ ก็ มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับ อย่าฟื้นฝอยหาตะเข็บเลย จะดีกว่านะครับ
ใช่ค่ะ
ข้อต่อไปนะครับ เขาบอกว่า ไม่พูดกูพูดมึงในการทะเลาะกันโดยเด็ดขาด อันนี้ มันเป็นการลดความรุนแรงในการทะเลาะกันได้ส่วนหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่า ถ้าหากเราใช้คำว่ากูมึงเนี่ย ความรุนแรงในความรู้สึกมันจะมากยิ่งกว่านะครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่าการพูดกูมึงเป็นเหมือนเพียงแค่การพูดให้มันสะใจ เฉยๆอะแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วอะความสัมพันธ์มันก็อาจจะแย่ลงได้นะ
ใช่ครับ คือ มันได้ความสะใจครับ แต่ว่าสิ่งที่เสียไปมันคือความรู้สึก
ใช่แล้วค่ะ
ข้อที่5ครับ เขาบอกว่า การทะเลาะกันเนี่ย ให้ใช้เสียงเบาที่สุดเท่าที่จะทำได้
โอ้โฮอันนี้เป็นไปไม่ได้ใหญ่เลยว่าจะเบาได้เนี่ย
<laughs> พูดง่ายแต่ทำยากนะครับ เพราะว่า พอทะเลาะกันแล้วเราจะอาการยังไงครับ
อาการเหมือนประหลอดมันจะแตกอยู่แล้วเนี่ย
หูอื้อขึ้นมาโดยทันที
<chuckles>
พูดดังๆก็รู้สึกเหมือนพูดเบาๆ
ใช่แล้วค่ะไม่ได้ยินอะไรทั้งนั้นนะ <chuckles>
แหกปากจนจะเจ็บคออยู่แล้ว ยังไม่ได้ยินเสียงตัวเองเลยนะครับ
ค่ะ
แบบข้างบ้านเนี่ยแทบจะโยนหม้อโยนไหมาใส่เลย
ใช่แล้วค่ะ
เพราะว่า สิ่งเหตุผลที่ต้องพูดเบานะครับ เพราะว่า มันจะทำให้ความรู้สึกเนี่ย มันเข้าถึงการที่จะยอมรับฟังเหตุผลซึ่งกันและกันมากยิ่งขึ้นนะครับ
ใช่ค่ะ
ถ้าเราต่างคนต่างตะโกนใส่กันเนี่ย รับรองว่าไม่รับฟังเหตุผลซึ่งกันและกันอย่างแน่นอนนะครับ
ใช่ค่ะ
ข้อต่อมานะครับ ข้อ6 เอาความจริงมาคุยกัน
ร้อยทั้งร้อยค่ะคู่รักทุกคู่ไม่ควรที่จะปิดบังกันแล้วผู้หญิงส่วนใหญ่เขาก็ไม่ค่อยชอบคนโกหกสักเท่าไรนะคะ
ผู้ชายก็ไม่ชอบคนโกหกเหมือนกันนะครับ แต่ว่าหลายๆคนก็ชอบโกหก <laughs>
<chuckles> เพื่อเอาตัวรอดใช่ไหมคะ
เขาบอกว่า ถ้าแฟนจับได้เนี่ย ถ้าจะรับสารภาพก็รับแค่ครึ่งหนึ่ง <laughs> ไม่ดีนะครับ ไม่ดี อันนี้คือ
อย่าเสี้ยมอย่าเสี้ยม <chuckles>
สิ่งที่ไม่ดีนะครับ เพราะว่า ความจริงคือสิ่งที่ไม่ตายนะครับ สักวันความจริงก็ต้องเปิดเผย ถ้าเราพูดความจริงวันนี้ถึงแม้ว่ามันจะต้องทะเลาะกัน
ใช่ค่ะ
แต่มันจบในวันนี้
ใช่ เพราะยังไงความจริงก็คือความจริงแม้ว่าวันนี้เรารับไม่ได้สักวันเราก็ต้องรับให้ได้
แต่ถ้าหากว่าเอาความไม่จริงหรือมาหลอกกันเนี่ยนะครับ สักวันความจริงเปิดเผยมาปรากฏมานะครับ รับรองว่าบ้านแตกแน่นอนครับ
ใช่แล้วค่ะ
ต่อไปข้อ7ครับ ต้องไม่ถือว่าตัวเองนะครับ มีอำนาจมากที่สุดในบ้าน
ยังไงเอ่ย
คือ เคยได้ยินคำโบราณเขาพูดคำว่าช้างเท้าหน้ากับช้างเท้าหลังไหมครับ ช้างเท้าหน้าเนี่ยส่วนมากโบราณก็จะบอกว่าเป็นผู้ชายใช่ไหมส่วนผู้หญิงก็เป็นช้างเท้าหลัง
อ๋อขอเป็นควานช้างได้ไหมคะทุกวันเนี้ย
เฮ้ย อย่างนี้เขาเรียกว่าการกดขี่ เหตุผลที่เขาให้ผู้ชายเป็นช้างเท้าหน้านะครับ เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยนะครับ ผู้ชายเนี่ยได้รับการเรียนหนังสือ
ค่ะ
แล้วทำงานราชการเป็นทหารเป็นอะไร
ใช่ทำ
หาเงินมาเลี้ยงดูครอบครัว
ใช่ผู้หญิงก็จะมีหน้าที่ หุงหาอาหารเลี้ยงลูกอย่างเงี้ยคอยปรนนิบัติพัดวีสามีอะเนาะสมัยก่อนผู้หญิงเขาก็ไม่ได้เรียนหนังสือกันนะคะ
ใช่ครับ ก็จะเป็นช้างเท้าหลังไป แต่ทุกวันนี้นะครับ ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปนะครับกาลเวลามันเปลี่ยนแปลง
ใช่ค่ะ
ผู้หญิงผู้ชายต่างได้รับการศึกษาเท่าเทียมกัน
ใช
สามารถทำงานได้เท่าเทียมกัน
่ ดีไม่ดีผู้หญิงเก่งกว่าผู้ชายด้วยซ้ำนะคะทุกวันเนี้ย
ใช่ครับ ผู้หญิงบางคนนะครับ เก่งกว่าสามีด้วยซ้ำนะ อันนี้ต้องยอมรับกันจริงๆ แต่ว่าในเรื่องการครองคู่นะครับ ไม่ว่าใครจะเก่งกว่าใครก็แล้วแต่ ไม่ว่าใครจะเป็นช้างเท้าหน้าหรือช้างเท้าหลัง แต่อยากให้เปลี่ยนแนวคิดกันใหม่ครับ เปลี่ยนเป็นว่าเราทั้งสองคนคือเท้าช้างเหมือนกัน
อืม
เราคือเท้าช้างทั้งสี่เท้านี่แหละครับ เป็นเท้าที่จะพาตัวช้างซึ่งหมายถึงครอบครัวของเราเนี่ย เดินหน้าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปถูกต้องตามทิศทาง
ค่ะ
เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่าบางครั้งนะครับ ฝ่ายชายเนี่ยอาจจะมีความเชี่ยวชาญความถนัด ในเรื่องการแก้ปัญหาเรื่องใดเรื่องหนึ่งเรื่องนั้นๆที่กำลังประสบพบเจออยู่มากกว่าฝ่ายหญิง ฝ่ายหญิงก็ต้องยอมที่จะปฏิบัติตามฝ่ายชายนะครับ
ค่ะ
แล้วก็บางครั้งนะครับ ฝ่ายหญิงอาจจะมีความเชี่ยวชาญความถนัด และมีความรู้ความสามารถมากกว่าฝ่ายชายในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง สิ่งนี้ฝ่ายชายก็ต้องยอมรับและปฏิบัติตามฝ่ายหญิงด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
เกื้อกูลซึ่งกันและกันจะนำพาให้ครอบครัวไปสู่จุดหมายอันมีความสุขด้วยกัน
ใช่แล้วค่ะ
ครับ ข้อต่อไปครับเขาบอกว่า ขอโทษกันก่อนก็ได้ ทั้งๆที่ตัวเองไม่ได้ผิด อันเนี้ยเราใช้กันบ่อยเมื่อก่อนผม
ใช่แล้วค่ะ
เป็นคนที่ไม่ขอโทษง่ายๆ ปากหนักไปนิดนึงนะครับ
มันก็เลยกลายเป็นว่าอาจจะยิ่งทะเลาะกันไปหนักกว่าเดิมจากวันหนึ่งกลายเป็น2-3วันไปอย่างเงี้ย
ใช่ครับ สิ่งที่ ผู้หญิงต้องการนะครับ อย่างหน่อยเนี่ย เขาเป็นคนที่ต้องการให้ เราพูดขอโทษก่อน ถึงแม้ว่าเราจะไม่ผิดก็ตามนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เขาบอกเรามาว่าเขาต้องการแบบนี้เพื่อที่จะให้อารมณ์เขาเย็นลงก่อนนะครับ มันก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ เราก็พูดคุยกันว่า เวลาทะเลาะกันเนี่ย ฝ่ายหนึ่งต้องการอะไร ฝ่ายหนึ่งต้องการปลอบใจยังไง อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีอีกอย่างหนึ่งเหมือนกัน
ใช่แล้วค่ะ
ซึ่งครอบครัวผมเนี่ยนะครับ ก็ได้ทำมาตลอดนะ
ใช่
สำหรับการที่ขอโทษ ผมบางทีหลายครั้งเลยนะครับ ผมเนี่ยเป็นฝ่ายขอโทษก่อน ทั้งที่ไม่ได้ผิด พูดไปก่อนครับ ขอโทษ ไม่ได้เสียหายอะไรครับ ยอมรับผิดไปก่อน เดี๋ยวเวลาที่ เขาอารมณ์ดี เขาใจเย็นลง เขาจะไปคิดตริตองเองว่าสิ่งที่เขาทำมันถูกหรือมันผิด แล้วสุดท้ายเขาจะกลับมาขอโทษเราเองในทีหลัง ไม่ต้องไปยึดถือว่าตัวเองถูกต้องอย่างเดียวนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ข้อต่อไปครับ ข้อที่ 9 นะครับ ข้อนี้รับรองได้ว่า ปัญหาการทะเลาะกันเนี่ยค่อนข้างที่จะแก้ไขได้ แทบจะเบ็ดเสร็จเลยนะครับ ก็คือการกอดนะครับ มันเป็นสิ่งที่ทำให้ เราเนี่ยมีความรู้สึกที่ดีต่อกันมากยิ่งขึ้น ทำให้เรารู้สึกอบอุ่น
ค่ะ
นะครับ การกอดมันทำให้เรารู้สึกว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย ดูแลเราได้
เหมือนคอยปกป้องเราอยู่อะไรอย่างเงี้ยถึงแม้ว่าเราทะเลาะกันไปอย่างเงี้ยสมมุติว่าอย่างหน่อยกับเอกทะเลาะกันแล้วรู้สึกว่า
นะฮะ
เราผิดหรือไม่ผิดอย่างเงี้ยพอเขาเข้ามากอดเราจะรู้สึก ดีขึ้นผ่อนคลายอารมณ์มากยิ่งขึ้นอย่างเงี้ย
แล้วในที่สุดมันจะนำมาสู่การรับฟังเหตุผลซึ่งกันและกัน
ใช่แล้วค่ะ
จะทำให้การทะเลาะกัน ยุติได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ
ค่ะ
ต่อมาข้อสุดท้ายครับ ถ้าหากว่า 9 ข้อที่ผ่านมาใช้ไม่ได้ผลนะครับ ต้องใช้วิธีนี้ครับ เดินให้ห่างกันไปก่อนนะครับ แล้วค่อยมาคุยกันทีหลัง
ไปอยู่กันคนละมุมเลยค่ะคนหนึ่งอยู่หน้าบ้านคนหนึ่งอยู่หลังบ้านใช่ไหมคะ
ใช่ อาจจะไปรดน้ำต้นไม้ คนนึงไปล้างจาน ไปทำกับข้าวก็ได้ นะครับ ทำให้อารมณ์มันดีขึ้นมาก่อน ไปคิดไปไตร่ตรองดูก่อนว่าสิ่งที่ตัวเองพูดไปในการทะเลาะกันที่ผ่านมานั้นน่ะ มันถูกต้องไหม
ค่ะ
มันควรที่จะพูดไหมนะครับ
แต่ไม่แนะนำนะคะว่าถ้าทะเลาะกันแล้ว ไม่ควรขับรถใช่ค่ะ
ไม่ควรขับรถ เห็นไหมครับ เราสองคนมีความเห็นตรงกันเลย ไม่ควรขับรถโดยเด็ดขาดนะครับ เพราะว่าการขับรถนะครับ ต้องใช้สมาธิจดจ่ออยู่ที่ถนนเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
แต่ว่าถ้าเวลาเรามีปัญหาในจิตใจมีเรื่องให้คิดกังวลเนี่ย
ใช่ มีความเครียดทะเลาะกันมาอย่างเงี้ยทำให้เราจิตใจเราเหม่อลอยอย่างเงี้ยใจไม่อยู่กับร่องกับรอยเวลาขับรถขับราเราก็จะไม่ได้โฟกัสที่ ท้องถนนใช่ไหม
ใช่ก็อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้นะครับ เป็นไงบ้างครับ สำหรับทริคทั้ง 10 ข้อที่นำมาฝากกันในวันนี้ ก็ลองเอาไปปรับใช้ใน ชีวิตคู่นะครับ หรือบางคนอาจจะเอาไปปรับใช้ที่คุยกับ คุณพ่อคุณแม่ที่ทะเลาะกันนะครับ เราอาจจะมีปัญหากระทบกระทั่งกับท่านบ้าง
ค่ะ
กับคนในครอบครัวบ้าง สามารถนำไปปรับใช้ได้นะครับ ใครที่นำไปใช้แล้วได้ผลยังไงก็อย่าลืมกลับมาบอกเล่าให้กันฟัง
ค่ะ ค่ะ
หรือถ้าใครมีข้อเสนอแนะที่ดีๆนะครับ เอามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างเลยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามในบ้านพอดแคสต์นะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ